เดี๋ยวมาดูคันนี้กัน ผมได้รื้อหมดแล้วนะครับรื้อช่วงล่างนะครับ ที่ลูกค้าบอกว่า เวลาเลี้ยวแล้วมันดังก๊อกดังก๊อกดังก๊อกนะครับ เอาทีละอย่างก่อนนะครับ เวลาเลี้ยวแล้วมันดังนะครับ หัวเพลานะครับจาระบีหรือยาง มันขาดนะครับ ปล่อยไว้ให้นานจาระบีหายนะครับ แล้วก็เลี้ยวก็ดังก๊อกดังก๊อกดังก๊อกนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เปลี่ยน หัวเพลาขับใหม่นะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่ขาดหมดแล้วเนี่ย น้ำมันเข้านะครับจาระบีก็แห้งผลสุดท้ายเหล็กกับเหล็กโดนกันไม่มีอะไรหล่อลื่นนะครับ เราก็จะมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เริ่ม แล้วนะครับ เริ่มแตกแล้วนี่ เริ่มแตกแล้วนะ นี่ฉีกออกแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ เล็กๆนี่ นะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ4ตัว อันนี้ก็สภาพก็ค่อนข้างก็ ใช้ได้อยู่นะ ก็ใช้ไปก่อนก็ได้ตัวนี้ แต่ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาดูลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อที่เวลาขับนะครับ แล้วมันดังหึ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 งนะครับ ลูกปืนล้อแตกนะครับ ฟังเอานะครับ ฝั่งนี้หนักแต่ฝั่งนี้ก็ดังเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นคู่ไปเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับ มาดูน้ำมันเกียร์ที่ คุณอาบอกอยากให้ผมถ่ายนะครับ ก็ดูกันเอาโอ้โหดำมากนะครับ วันนี้ เห็นกองไหมกองข้างในอะ เศษผ้ามันหายไปแล้วละลายไปแล้วละลายหายหมดแล้วเนี่ย ถ้าอย่างเนี้ยเราไม่ได้ดูแลรอ เกียร์พังได้เลยนะครับรอโอเวอร์ฮอนเกียร์หรือหาเกียร์ตัวใหม่ หรือเกียร์มือสองได้เลยนะครับ นี่ดำมากนะครับ อันนี้ถือว่าดำมากนะครับน้ำมันเกียร์ ของคันนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนกองเกียร์นะครับ บวกน้ำมันเกียร์ นะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างด้านในก็ เท่าที่ผมดูก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ช่วงล่างนะครับ ลูกหมากก็ปกตินะครับอันนี้ก็ยังแน่นอยู่นะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับผ้าเบรกนะครับ ลูกหมากปีกนกตัวใหญ่ก็ยังแน่นนะครับ ก็จะมียางกันฝุ่นลูกหมากปลายแขนแหลกหน่อยนะครับ แล้วก็ ยางกันฝุ่นแหลกพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกอย่าง perfect หมดนะครับ ข้างหน้าก็เหลือแต่ ที่ผมบอกนะครับ ชุดนี้นะครับผมแล้วก็น้ำมันเกียร์แล้วก็ น้ำมันเครื่องด้วย คุณอาก็บอกให้ถ่ายน้ำมันเครื่อง กับกองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ปกติดีไม่มีอะไรนะครับ จะมียางกันฝุ่นนี่ด้วยนะครับ ยางกันฝุ่น นะครับ พวกนี้ก็ปกติลูกหมากก็ยังแน่นนะครับ ผ้าเบรกก็ยังหนานะครับ ทุกอย่างค่อนข้างที่จะปกตินะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีอื่นๆอีก หลายรายการนะครับ อื่นๆคืออะไรคือ นะครับ เห็นไหม เห็นคราบน้ำมันไหมเนี่ยคราบน้ำมันนี่คือ แผงรั่วแผงซึมแล้วนะเปลี่ยนแผงนะครับ ที่บอกว่าแอร์ไม่เย็นเย็นไม่ฉ่ำนะครับ ก็รอยรั่วแถวนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนพวก O-ring ไปนะครับ แล้วก็แถวคอมแอร์เนี่ย เห็นไหมครับ คอมแอร์ดังแล้วนะครับ แต่กำลังอัดยังดีอยู่ นะครับ แต่ก็ บอกได้เลยนะครับว่า ใช้ไปก่อนได้นะครับ เปลี่ยนแผงก่อนเปลี่ยนแผงเปลี่ยนO-ring 2ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับแล้วก็เช็ครั่วอีกทีนึงแต่คอมแอร์ค่อนข้างที่จะมีเสียงดังแล้วนะกำลังอัดยังมีอยู่นะครับ ยังเย็นอยู่ถ้าอัดน้ำยาแล้วยังเย็นอยู่นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ อื่นๆก็จะมีน้ำมันเครื่องหยดอยู่ข้างล่างนู้น นะครับ น้ำมันเครื่องน่าจะหยดซีลจานจ่ายนะ แล้วก็ปลั๊กนี่ก็แตกนะครับ ความเสียหายนะครับ ก็ประมาณนี้เอามาให้ดู นะครับ แล้วก็พวกกรองอากาศไอ้กรองน้ำมันเบนซินน่าจะสกปรกน่าดูนะครับผม เดี๋ยวมาให้ดูใต้ท้องนะครับ ที่น้ำมันเครื่องที่รั่ว หรือหยดเนี่ยดูกันเอานะครับ หยดมาจากที่ จานจ่ายนะครับ นู้นอ่ะ เนี่ย แก้ไขที่จานจ่ายก่อนนะครับ แก้ไขที่จานจ่ายก่อน น่าจะหยดมาทางนู้นเห็นไหมครับ ชัดนะ หยดมาจากที่จานจ่ายนะครับ แก้ไขตรงนู้นก่อนนะครับ แก้ไขตรงนู้นก่อน ชัดนะครับนู่น แล้วก็หยดลงมาข้างล่างนะครับ แก้ไขจากข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างพวกซีลน้ำมันเกียร์อะไรปกตินะครับ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรก็ประมาณนี้นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ บางทีช่วงล่างเนี่ย เวลาเราขับถ้าได้ยินเสียง หึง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 นะครับ เวลาหมุนเราดังหึงหึงเนี่ยแต่อธิษฐานไว้เลยนะครับ ลูกปืนล้อแตกแน่นอนนะครับ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นคู่นะครับ เวลาเลี้ยวแล้วมีเสียงดังก๊อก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 เนี่ยหัวเพลาเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับทางซ้ายทางขวาจบแน่นอนนะครับ ลูกปืนล้อด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พูดถึงคันนี้นิดนึงนะครับ เรื่องรอบเดินเบาที่มีปัญหาแน่นอนนะครับ มีปัญหาแน่นอนคันนี้ นี่แวคคัมเขาติดมาแล้วนะครับ พวกชุด แอร์อะไรพวกเนี้ย เขาแปลงมาหมดแล้วนะแปลงมาหมดแล้ว พวกแอร์ระบบเดิมเขาไม่ได้อยู่แบบที่เดิมของเขาละนะครับ แปลงตัวทมงทโมหมดละ ทำไมถึงบอกว่าแปลงนะครับนี่ ตัวปรับอุณหภูมิเขานะครับ มาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ไม่สามารถที่จะมาปรับจูนได้ละนอกจากมามุดใต้ หรือเปิดเกะแล้วก็มาจูนปรับเอานะครับ ระบบอื่น นะครับ ไม่มีอะไรแล้วกล่องเกิงอะไรหายหมดแล้วนะครับ ระบบแอร์คนนี้ไม่มีเดิมแล้วนะ ระบบแอร์คันนี้ อันนี้ก็สวิตช์ตัวนี้ก็ หลุด เสียศูนย์หมดแล้วนะครับ เขาอาจจะเลยแปลงมานะครับ เราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่ารถมาสภาพแบบนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่า ทำจากที่ผมไปแล้ว มันเป็นแบบนี้นะครับผม พวก center lock นะครับ พวก center lock เนี่ยขึ้นได้ปกติแล้วนะ ผมไล่ทำทั้งวันเลยเมื่อวานนะครับ แล้วก็กระจกไม่ขึ้นไม่ลง ก็ไล่ให้ละฝั่งนู้น แล้วก็ข้างหลังนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลง ก็ขึ้นได้ปกติ แต่บานนี้ก็ขึ้นได้นะ แต่มันอาจจะฝืดๆหน่อยนะครับ อาจจะเป็นที่พวกชุดรางมอเตอร์ของมันนะครับ ที่ล้าแล้วนะครับ ผมก็ไล่ได้ให้ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ คันนี้ ที่ลูกค้าขับมาหาผมเนี่ยตอนที่ถอยนะครับ เข้าเกียร์นะครับ เปิดแอร์มีกระชากดับหรือเข้าเกียร์แล้วดับนะครับ เวลาเปิดแอร์มีอาการแล้วนะ ต้องเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับรถผมทำจบให้ได้ทุกคันถ้าทำอยากให้ดีๆนะอยากให้ดีๆ ผมก็จะทำให้นะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียด หลักๆพื้นฐานก่อนนะครับ เรื่องระบบรอบเดินเบามันง่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเก็บไปทีละ step ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้พัดลมเขาก็ติดเสริมมาแล้วนะ เวลาเปิดแอร์ก็หมุนอยู่ หมุนติ้วอยู่นะครับ จริงๆแล้วเวลาเราเปิดพัดลมพัดลม ตัวเนี้ยมันหมุนอยู่แล้ว กับพร้อมตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่หมุน จริงๆแล้วมันต้องหมุน2ตัวคู่เนาะ หมุน2ตัวคู่เวลาเราเปิดแอร์นะครับ เวลาเราเปิดแอร์แต่พัดลมตามอุณหภูมิของเขาอยู่แล้วเพราะมันมีเซ็นเซอร์ฝังอยู่นะครับ ก็ตามนี้ระบบแอร์ก็เปลี่ยนแผงแอร์นะครับ แล้วก็เช็ครั่ว แล้วก็ ตรงนู้นเปลี่ยน O-ring นะครับ แล้วคอมแอร์ใช้ได้อยู่ แต่อาจจะมีดังบ้างนะครับ มีดังแล้วคอม ที่ตัวคอมนะมีดังบ้างแล้ว ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆ ระบบแอร์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เรื่องรอบเดินเบา เดี๋ยวแก้ไขระบบอะไรให้นะครับ เพราะว่ารถมันต้องทำแอร์ให้มันสมบูรณ์ให้เย็นให้ฉ่ำก่อนดูดิว่าเราจะพลิกแพลงทำอะไรให้ได้บ้างนะครับ พวก เปิดแอร์เข้าเกียร์เปิดไฟหน้าอย่างเงี้ยเวลาคอมแอร์ปุ๊บบางทีก็กระชากเลยนะปุ๊บดับเลยนะ ถ้าเรายิ่งรอบต่ำๆสำคัญมากนะครับ คันนี้สำคัญมาก จริงๆแล้วคันนี้ผมเคยทำไประบบเขาคันนั้นอะ เดิมมากนะครับ เดิมแค่มีอาการเปิดแอร์รอบตกลงมาแล้วเด้งขึ้น ผมใส่กล่องหน่วง ระบบนั้นคือระบบเดิมไม่ได้แปลง vacuum อะไรเลยนะครับ อันนี้เขาแปลงอย่างอื่นมาแล้วนะครับ ก็มาหาผมก็มาเล่าสู่กันฟังให้ประมาณนี้นะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ ในการทำงาน นะครับ ในการทำงานของผมต้องคำแรกอันดับแรกเลยนะ ต้องบอกลูกค้าหรือซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ยคำเนี่ยผมจะ ยึดติดของผมมากนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปซื้ออะไร ไปซื้อพวกหัวเพลานะครับ ซื้อหัวเพลา หรือลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อไม่ได้ซื้อเข้ามาไม่ได้ว่า ซื้อมาปุ๊บแล้วมาใส่ปั๊บนะมันต้องไปให้โรงกลึงเขาอัดนะครับอัดลูกปืนออกนะครับก็อัดเข้าไปก็ต้องมีค่าใช้จ่ายพวกยางกันฝุ่นนี่ก็มีขายนะจะขายเป็นคู่นะครับก็เสียยางกันฝุ่นเสียลูกปืนล้อเสียค่าอัด นะครับก็บวกค่าแรงของผมประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากจบนะครับจบก็ต้องจบสเต็ปนี้นะครับบางคันก็ไม่มียางกันฝุ่นนะครับพวกลูกปืนเนี่ย นะครับบางคันก็มีแต่มิตซูบิชินี่มีนะครับ มีเลยอะครับ โอเคนี่ ตัวที่มันดังนะครับสีตัวนี้ด้วยแล้วก็ลูกปืนล้อดัง ดังลั่นเลยนะครับลูกปืนล้อ โคตรดังเลยนะครับขับไปผมว่ายุไปลองกับลูกค้าดังงึงงึงงึงเหมือนรถ10ล้อวิ่งตามตูดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังนะครับทำรถแต่ละคันก็พยายามบอกพยายามเล่าเรื่องราวพยายาม อธิบายกันให้ฟังนะครับบางคนก็เข้าใจนะครับบางคนเขาก็ไม่เข้าใจ นะครับว่า ค่าใช้จ่ายมันก็มีนะครับมันมีตัวของมันเองหรือว่ามันมีของมันทุกจุดนะครับ เนี่ย มันรั่วมันซึมอย่างเงี้ยมันจะเย็นฉ่ำได้ยังไงนะครับ ถ้ามันระบบแอร์รั่วสักนิดนึงหรือซึมสักนิดนึง สักวันเนี้ยเราเติมไปวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้วันลืนมันอาจจะเย็นไม่ฉ่ำแล้วเพราะมันรั่วนะครับ เดี๋ยวเราก็เช็ครั่วอีกทีนะครับ <coughs> อันนี้ก็ยังมีเกนะครับแต่เราก็ต้อง เปลี่ยนที่มันซึมก่อนนะครับ แก้ที่ต้นเหตุกันก่อนนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับอะไหล่ซ่อมผมได้รื้อดูหัวเพลานะครับ คุณดูนะครับ ที่เขาทำมากันไว้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ ผมไม่สามารถที่จะไปต่อแล้วเดี๋ยวผมหา เพลานะครับมือสองทั้งเส้นดีกว่านะครับของใหม่แพงแน่นอนนะครับของใหม่แพงแน่นอนนะครับเพราะว่าในตัวเนี้ย ปีค่อนข้างลึกถามว่ามีไหมมีนะครับมันก็ต้องแพง นะครับ เขาเชื่อมมาดูนะครับรอยเชื่อมอันนี้ก็รอยเชื่อมมานะ นี่รอยเชื่อมตอกออกมานิดเดียวนะครับบาหลุดหายไปเลยเพราะก่อนหน้านี้มันน่าจะช้ำมาหมดแล้วนะครับ นี่รอยเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหาดูมือสองดีกว่า สภาพที่จะไม่ช้ำแล้วก็สภาพที่เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วไม่ดังก๊อกดังก๊อกดังก๊อกนะครับเนี่ย ถ้าใครเลี้ยวสุดนะเลี้ยวสุดหมุนเป็นวงกลมถ้ามันดังป๊อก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 เนี่ยหัวเพลาขับเปลี่ยนเลยครับไม่ต้องคิดเยอะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นคู่ไปนะครับจบใช้ยาวๆแน่นอนแต่อันนี้ไม่สามารถที่จะตอกได้ก็ต้องหาทั้งเส้นนะครับ หาทั้งเส้น มือสองสภาพไม่ดัง อะไรประมาณนี้นะครับผม จะได้ใช้ 100% จะได้ไม่ต้องช้ำแบบนี้นะครับผม ส่วนแผงแอร์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ น้ำมันคอมมันรั่ว มันซึมไม่ถึงกับรั่วโจกนะ อันนี้เขาเรียกว่าซึมนะครับ ซึมทุกวันมันก็จะออกผุดนิดๆนิดๆนิดๆอย่างเงี้ยนะครับ แผงแอร์นะครับ แล้วก็ลูกปืนล้อเดี๋ยวผมไปซื้อลูกปืนแล้วก็ไปให้โรงกลึงเขาอัดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีไดเออร์นะครับ ผมได้ถอดออกมาก็คือว่าน้ำมันคอมยังไม่ดำนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่คอมแอร์มีดังบ้างแล้วนะครับ แต่กำลังอัดยังมีอยู่นะครับ ทำ step นี้ไปก่อนนะครับ เอาไปใช้ได้อยู่นะครับ หลังจากที่รื้อแผงก็ต้องรื้อหม้อน้ำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันติดหมดเลยนะครับ เวลาเราถอดแผงออกมันติดนะครับ มันติดเราก็ต้องยกหม้อน้ำออกนะครับ บางทีก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ อันนี้ผมลองเอาลมเป่าดูว่าน้ำมันคอมมันดำเยอะยังก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่เท่าไหร่ บางคันนี่ดำเป็นโคลนเลยนะ ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ใช้ได้ต่ออยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนาะถ้าลูกค้ามีตังค์หน่อยนะ เปลี่ยนคอมทิ้งไปเลยนะครับ มันดังปักปักปักมันดังบ้างละคอม ก็ประมาณนี้นะครับ